ครับตอนนี้ก็สมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับเครื่อง เครื่องยนต์โบราณ สามล้อ ติดไดสตาร์ท ดูนะครับ สตาร์ท สตาร์ทด้วย ได สตาร์ทด้วยได ดี ซี แล้วเวลาปั่นนี่ไฟไฟ ดี ซี ด้วยแล้วก็มีไฟ เอ ซี ออกด้วย มันใหญ่เกินไปใหญ่กว่าจอ แต่ว่าเครื่องยนต์อย่างเดียวก็เต็มจอแล้ว นี่นะครับเครื่องยนต์ของ nagprat นะครับ ผม nagprat ตอนนี้นำมาโชว์ รอบอยู่ที่เดินเบาอยู่ที่เท่าไหร่ห้ารอบสิบรอบต่อนาที มันยี่สิบสามสิบรอบต่อนาที ทีนี้จะตัดเป็นเสียง กี่จังหวะ ไอตัว สองรอบครั้งหนึ่งอ่ะ ตอนนี้ยังใช้ได้อยู่ไหม นี่นะครับ เครื่องละแปดจังหวะ ตัวนี้เป็นเครื่องแปดจังหวะไม่ใช่สี่จังหวะ
ก็เรียกว่าผิดจังหวะ
นี่ผิดไปเลย ไม่มีแรงเร่ง
แดง
รอบเดียวไม่มีแรงเร่ง งี้ถ้าทำตัดหญ้าไหวไหมเนี่ย วิ่งเข้าสวนจมมิดเลย
ยุบเลย
มีแต่ทำอย่างนี้ขูดปัดฝุ่นบนถนน นี่ถังน้ำ น้ำระบายความร้อน ขอ เหนื่อยคนคนคนนั่งเหนื่อย
นั่งให้ยาว
เรียกอะไรอะเครื่องออกกำลังกาย แอโรบิก ตัวนี้เยี่ยมชมได้นะครับของอยู่ มีของจริงๆอยู่นะครับ งานต้องออกงานใหญ่ๆเท่านั้นงานเล็กๆไปไม่รอดไม่ไหว หนัก รถสามล้อ ครับก็จบการทดสอบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ